สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังกันอีกเช่นเคยนะครับที่หมายบัวสัก ครับเมื่อวันก่อนนะครับที่น้าบังมาตก มาถึงหมายปุ๊บก็มาจะได้ตกฝนตกเสียก่อนนะครับ วันนี้ ลมค่อนข้างดีนะครับก็แดดก็ดีด้วยนะครับดูสภาพผิวน้ำ นี่เรียบนะครับ แต่ว่า กลุ่มฝนนะครับ นี่ ทางฝั่งนี้นะครับก็มีกลุ่มฝนไม่แน่ใจว่าจะ ก่อตัวทำให้ฝนตกหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว เตรียมตัว นำอุปกรณ์ มาวางนะครับโอเค นี่นะครับผลงานแต้มแรกมาแล้ว ปลาหมอตะกับนะครับ แต้มนี้อ้วนมากเลย ดู ไซส์ประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับ อ้วนตับเลยโอเคเดี๋ยวลองถ่ายคลิปดู ลมไม่แรงนะครับวันนี้ มาดูกัน ลองมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ฝนเริ่มตั้งเค้าอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะผ่านพ้นหรือเปล่านะครับ มาลุ้น ตรงนี้ลมก็นิ่งๆนะครับและก็อากาศ ร้อน อบอ้าว คิดว่าน่าจะได้ลุ้นนะครับลุ้นฝน โอเคไม่เป็นไรฝนตกก็หลบ แต่ว่าฝั่งนู้นครับ ปลากระสูบ บังไม่ได้เอาเหยื่อปลอมลงมานะอยู่ในรถ มีอาการนะครับ ถอน อะไร ถอนสุดดอกขนาดนั้นนะครับไม่โดน หมอตะกับตัวเล็กแน่นอนเลยไป ลองดูสิปลาอะไรที่ถอน ถอนสุดดอกทุกทีเอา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 ตกมั่งถอนมั่งเอา นี่ <laughs> แน่นอนชัดเจนนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละนี่ปลาหมอตะกับตัวเล็กนะครับที่ ตอกเจ้าถอนอยู่ มันเล็กเกินไอ้หนูเอ้ย ไป มันจีบทั้งสองคอเลยให้ตัวเล็กๆมันกินให้อิ่ม มันจะได้ไม่มากวนฝนจะไปตกที่ ลำปำดู เมื่อวานตกแล้วที่นี่ มีอาการครับตอกถอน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  ถอนก็ดึงสิครับ ใช้ถวยนะครับ สร้อยนกเขา ขี้ขมเขียวนะครับ นี่ ไซส์สวยมากนะครับ กินลงไปเต็มๆเลย กินลงไปเต็ม ข้อเลย ขี้ขมเขียว เมื่อวานไม่ ที่มาตกนะครับไม่เจอขี้ขมเขียว เจอแต่ขี้ขมย่านเชือกนะครับ วันนี้ประเดิมละ ประเดิม ขี้ขมเขียว ไปหนึ่งแต้มงามงาม ไป ไปต่อลมนิ่งๆนะครับ ผิวน้ำเรียบๆ ไหลลงไปแล้วไหลลงไปแล้วขี้ขม ย่านเชือก นี่ขี้ขมย่านเชือก ไซส์งามๆ ไซส์สวยนะครับ ไซส์ประมาณ สามนิ้ว ไป เริ่มเข้าเลยล่ะ ไหลลงไปแล้วไหลลงไปแล้ว นี่ขี้ขมย่านเชือกนะครับ นี่ โอ้โหไซส์สวยมาก เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าไซส์ ไซส์สวยจริงๆเลย นี่ครับ ไปไม่ถึง ไซส์สวยจริงๆนะครับ ไหลลงไปไหลลงไป ขี้ขมย่านเชือกอีกแล้วไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ไซส์บิ๊กเลย สุดยอด ตีถึงนั้นโอ้โห นี่นี่ มันเริ่มเข้ามาที่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ขึ้นเป็นเม็ดเดียว ซ้อมก่อนซ้อมก่อน อันนี้ก็มีอากาศนะครับเอาไหลลงไหลลงไปเอาเอาทีนี้มั่วแหละ มั่วแหละทีนี้ โอ้โหปลาเลย โอ้โหโอ้โหปลาโมตะกับนะครับ โอ้โหติดนิดเดียว หวาดเสียว ต้องตักนะครับ นี่ ปลาหมอตะกับไซส์บิ๊กเลยนะครับ ติดแบบหน้าหวาดเสียวต้องตัก เดี๋ยวมันจะหลุด นี่ไซส์ฝ่ามือนะครับ หลุดไปแล้ว นี่นะครับไซส์ใหญ่มาก ไซส์ฝ่ามือเลย ปนตับ มันกีบต่อนะครับ ปล่อยไปในตัว เอาถอนอีกแล้ว เจ้าเดิมนะครับ ถอนซะสุดดอก เจ้าเดิมมาอีกแล้ว บอกว่าให้ โตก่อน ค่อยมากิน ขอให้กินเสร็จเล็กเล็กโน่น ปวดเอว ต้องลุกขึ้นคลายเส้นมั่งนะครับ ไม่งั้นเรานั่งทับนานๆทำให้ เส้นของเราอักเสบได้ หรือไม่ก็เปลี่ยนท่านั่งสักหน่อย <coughs> นั่งแบบนี้มั่ง <coughs> มีอาการนะครับ อืม ตอกไม่สุดนะครับเอาลงไปแล้วปลาเลย นี่เจ้าเดิมนะครับ ไส้สวยๆอีกแล้ว ไส้สวยมากนะครับ ไส้เป่งๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไส้เป่งๆ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ อ๋อไปต่อ แสงแดดมาแล้ว เอาเอา ทุ่นไม่ทันตั้งก็ฝูงปลาเล็กเข้ามา กินเลยนะครับไหลลงไปแล้ว นี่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  ขี้ขมนะครับขี้ขม โอ้โหไซแต่ละตัว ไซแต่ละตัวนะครับนี่ดู โอ้โหไซใหญ่จริงๆนะครับ นี่ดู สามนิ้วนะครับยาว คือปลาขี้ ขมย่านเชือกนะครับ ตัวลำตัวมันจะยาว นะครับ ยาวมากใหญ่นะครับไซส์นี้ถือว่าใหญ่สุดแหละ ไซส์ข้อมือ ฝนตก อุ้ย ฝูงกระสูบหรือเปล่า ฝูงกระสูบหรือเปล่า มีอาการมีอาการ ค่อยๆไหลค่อยๆค่อยๆไหลนะครับค่อยๆไหล ไซส์ใหญ่แน่นอน โอ้โห ไซส์งามอีกแล้ว นี่นะครับโอ้โหไซส์ big ไซส์ big เบลเลอร์เธอโอ้ยอย่าตกนะลูกนะ นี่ โอ้โห ไซส์อุ้ย ไซส์ใหญ่จริงๆเลย อันนี้ ขี้ขมยันเชือกนะครับโอ้โหไซส์ดู ไซส์ใหญ่มากนะครับ ฝนตก เมื่อกี้ดูแล้วมันสว่างนะครับแต่ว่า โปรยลงมาเฉยนะครับ โอ้โหกล้องเรา กล้องเราว่าไงกล้องเรา จะตกเยอะไหมเนี่ย นึกว่าไม่ตก โรยนิดหน่อยนะครับ อ๋อ โรยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวกล้องเปียก เอา เอาโดนเมื่อกี้ถอนขึ้นมานะครับ นี่ อุ้ย นี่นะครับไซส์สวย ถอนขึ้นมาแล้วก็ตอกลงไปใหม่นะครับ ไซส์สวยอยู่ นี่ ไซส์สวย ไปต่อนะครับปั้นจีดสองก่อ มีอาการนะครับ จะตกหรือจะถอน อุ้ยตกลงไป สงสัยเอ่อเหยื่อที่เราปั้นจีบนะครับมันเริ่มหมดแล้วก็เหลือแต่เม็ด มันกินอู้ยเข้ามากิน เมื่อกี้ นี่พอเหยื่อที่เราปั้นจีบนะครับมันเริ่มหมด มันก็เริ่มเริ่มเข้ามากินเม็ดนะครับ กินตะขอสอง ตะขอยาว เริ่มตกจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็ไหลเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว น้าบังขอปิดคลิปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าฝนมันจะตก โอเคมาดูผลงานกันวันนี้ ว่าได้กี่แต้มนะครับ ดูปลาขี้คมนะครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ขี้คมไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ นะครับปลาหมอตะกับก็ ไซส์งามอยู่ ไซส์ฝ่ามือนะครับ อาจจะมองไม่เห็น ได้สักประมาณสักโลได้นะครับ ได้สวย โอเคไม้บอสัก ผ่านผ่านผ่าน โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้าบังก็ต้อง อ่าขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าฝนใกล้จะตกนะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไป โกโกโก